Madame Tuang Vlog หอยทอดร้านนี้เกินเบอร์มากแทบเป็นไข่เจียวหอยอยู่แล้ว วันนี้มาดามตวงพาทุกคนมาที่ร้านหมงหอยทอดค่ะ เขาได้มิชลิน หก ปีซ้อนชาวต่างชาติเต็มไปหมดหอยทอดร้านนี้มีแต่หอยนางรมนะคะ ไม่มีหอยแมลงภู่ค่ะ มาแล้วค่ะวันนี้สั่งออหลัวกับออส่วนนะคะ แบบกรอบๆก็จะเรียกว่าออหลัวภาษาจีนแต้จิ๋วก็แปลว่าทอดค่ะ ส่วนแบบนิ่มๆก็จะเรียกว่าอส่วนราคาที่นี่เริ่มจากไซส์ S หนึ่งร้อย บาทไปจนถึงไซส์ เอ็กซ์ แอล ห้าร้อย บาทค่ะ เริ่มที่ออหลัวเลยค่ะ หอยนางรมที่นี่อวบอ้วนจริงๆ ราดน้ำจิ้มฉ่ำๆและแป้งหอมมากค่ะ ทอดมากรอบๆไม่อมน้ำมัน น้ำจิ้มเปรี้ยวๆไม่เผ็ดมากกินคู่กันแล้วเข้ากันสุดๆ ใครที่กลัวเลี่ยนทานคู่น้ำจิ้มได้เลยค่ะ ส่วนอส่วนก็ไม่น้อยหน้าเป็นเนื้อสัมผัสนุ่มๆละมุนสุดๆ หอมไข่มากๆเลยค่ะ เปิด สิบโมงถึง หนึ่งทุ่มปิดวันจันทร์และอังคาร เอ็ม อาร์ ที ลงสถานีวัดมังกร ถ้ามารถยนต์จอดรถได้ที่ห้าง I am China Town ค่ะ มีค่าจอดค่ะ จากนั้นเดินมาประมาณ สามร้อย เมตร
ใครอยากเจอหอยใหญ่แบบนี้นะคะ ต้องมาเลยค่ะ นายหมงหอยทอด หอยนางรมตัวโตบิ๊บบึ้มเขาเรียกว่าหอยใหญ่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 จ้า อยู่ถนนพลับพลาไชยค่ะ ติดกับเม้งข้าวต้มเป็ดเจ้าเก่า แล้วก็ทางขวานี้ข้าวมันไก่เล่าซุ่นเฮงอยู่ตรงนี้มากินมาเลยสามร้านค่ะ